คู่รักมาราธอนเจออาถรรพ์7 ปีจากการเลิกราสู่การแต่งงานเป็นสามีภรรยา เมื่อวันที่ 20 มีนาคมนางเอกสาวสวยอีดาเฮ ลีดาแฮ และนักร้องหนุ่มเซ7N ประกาศการแต่งงานผ่านไอจีส่วนตัว หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง 8 ปีตั้งแต่ปี 2015 ก่อนจะแต่งงานกันในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ ท่ามกลางคำอวยพรจากผู้คนมากมาย อีด้าแฮกล่าวว่า ฉันจะเอาใจใส่และสนับสนุนในฐานะภรรยาที่ดี เซ7N สัญญาด้วยว่า ในฐานะสามีและหัวหน้าครอบครัว ฉันจะใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ทุกช่วงเวลาจะเป็นสีชมพู เพราะระยะเวลาการคบหาเป็นแฟนของพวกเขานั้นยาวนาน พวกเขาเผชิญกับวิกฤตการเลิกราในปีที่ 7 ของการคบกัน เซ7N และอีดาเฮปรากฏตัวในรายการ Point of Omniscient Interfer ทางช่อง MBC เมื่อปีที่แล้ว และสารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าพวกเขาได้เอาชนะวิกฤตการเลิกราในปี 2021 ซึ่งพวกเขาสามารถเอาชนะได้เพราะชเวซองจุนเป็นสะพานเชื่อมเป็นกาวใจสำคัญให้กับทั้งคู่ โดยให้ข้อคิดดีๆว่าความสัมพันธ์มีขึ้นมีลงและมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว อีดาเฮยังเปิดเผยว่าเพื่อนและครอบครัวของเธอผูกพันกับเซ7N มาก โดยหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อคิดว่าพวกเขากำลังจะเลิกกัน ในขณะที่เราคบกันมานานเพื่อน พี่สาวและน้องชายของฉันก็ชอบเซ7N มากตอนที่ฉันเกือบจะเลิกกับเซเว่น คนรู้จักของฉันร้องไห้หนักมาก โดยเฉพาะแม่ของอีดาเฮที่เสียใจเป็นพิเศษ เธอคิดว่าเซ7N เป็นคนดีจริงๆและมอบความรักให้เขามากมาย อีด้าแฮกล่าวต่อว่า ครอบครัวเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ระยะยาวของฉันกับเขา ฉันได้พบกับครอบครัวของเซ7N และพวกเขาน่ารักมากพี่สาวของเขาเป็นคนดีแต่พ่อแม่ของเขาดีที่สุด อีดาเฮสร้างเสียงหัวเราะด้วยการพูดว่า ฉันคิดว่าฉันจะได้พบกับผู้ชายอย่างเซ7N ในอนาคต แต่มันคงยากที่จะเจอคนดีๆอย่างสมาชิกในครอบครัวของเขา